มาช่วงนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าไปดูเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวร้อนๆในวงการพระกันบ้าง คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าได้ยินว่าตั้งทีมขึ้นมาเป็นทีมอเวนเจอร์ก็ได้ยินแต่ทีมพวกทนาย
อา อา
แต่ล่าสุดเนี่ยมีพระแต่เป็นระดับแบบพระมหาพระอาจารย์ตั้งทีมขึ้นมาบอกพวกเราคือทีมอเวนเจอร์
ทีมเปรียญธรรมเก้าประโยค
อ่าแล้วบอกว่าตอบกลับทางอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมบอกว่าเนี่ย
อา
ก็แค่เด็กเมื่อวานซืนมาสอนธรรมะแบบผิดๆให้คนเนี่ยเข้าใจแบบบิดเบือน
เด็กเมื่อวันซืนอีกแล้วเหรอคำนี้คุ้นๆนะวาทกรรมเด็กเมื่อวันซืนเนี่ย
เออ
โอ้ใช้คำนี้เลยใช้คำนี้เลยเนี่ยซึ่ง
เออ อาประกอบประกอบไปด้วยพระรูปไหนบ้าง
ใช่ได้แก่พระครูวิลาศกาญจนธรรมหรือว่าหลวงพ่อเล็กสุธรรมปัญโยเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าขนุน
อา
มีพระมหาอุเทนปัญญาปริทัศน์คนนี้ก็เป็นนักเทศแล้วก็นักเขียนชื่อดังนะอยู่ที่วัดชนะสงครามรวมไปถึงมีพระมหาวัฒนาปัญญาทีโปวัดต้นสนแล้วก็พระอาจารย์สันติฐานิสโรเป็นผู้ดูแลสำนักวิปัสสนาสันติสถิตธรรมซึ่งก็เป็นเพื่อนกับพระธีระหรือว่าถ้าเรารู้จักก็คือพระปีนเสานะคะโดยแต่ละรูปเนี่ยล้วนแต่เคยออกมาโพสต์ตอบโต้วิธีการสอนธรรมะของอาจารย์เบียร์มองว่าเป็นการสอนแบบผิดต่อหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาท่านว่าอย่างนั้นนะคะเป็นเพียงการสอนเพื่อคอนเทนต์โดยใช้คำพูดคำจาเหมือนเด็กเมื่อวานซืน เอาคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาบังหน้าจนบิดเบือนข้อเท็จจริงแล้วก็ประณามอาจารย์เบียร์บอกว่าเป็นบุคคลที่บิดเบือนให้ร้ายพระเออแล้วก็มีการทำท่าเลียนแบบแบบทำท่าจิบปากจิบคอของอาจารย์เบียร์แล้วบอกว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ใช้คำว่ากูมึงอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะพอเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ย น้องออมอิสริยาซึ่งเป็นทีมข่าวของเราก็เลยไปพบกับอาจารย์เบียร์นะคะที่วัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีคืออาจารย์เบียร์เอากองพระป่าสามัคคีสองล้านสามแสนบาทมาถวายพระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วเอาไว้แบบใช้เกี่ยวกับเรื่องของโฉนดที่ดินถุงกล้วยแขกแล้วก็เอาเงินเนี้ยไปช่วยเหลือสังคมก็เลยถามอาจารย์เบียร์ยังไงอ่ะมีการตั้งเป็นอเวนเจอร์ขึ้นมาแล้วนะ
อืม
อาจารย์เบียร์ก็บอกว่าคือที่มีการพูดแรงแล้วมันกลายเป็นกระแสสังคมเพราะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงหากอยากได้ประโยชน์จากหลักธรรมที่สอนให้มองจากความจริงในสังคมมองที่เนื้อหาไม่ใช่มองที่ตัวตนคนพูด
อืม
จะบอกว่าคนที่จะฟังธรรมไม่รู้เรื่องเนี่ยคือคนที่มัวแต่สนใจผู้พูดอาจารย์จะพูดอะไรมาเรื่องของอาจารย์อาจารย์ลักษณะโวยวายเสียงดังหัวล้านมันเป็นเรื่องของอาจารย์แต่ให้ฟังอะไรฟังเนื้อหาที่จะกำลังพูดอยู่ต่างหากแสดงว่าพระท่านเนี่ยไม่ได้สนใจเนื้อหาหลักธรรมคำสอนแต่มาสนใจที่ตัวผู้พูดลูกศิษย์ของอาจารย์ทุกคนเนี่ยไม่ได้สนใจที่ตัวอาจารย์นะว่าเป็นยังไงเวลาอาจารย์ด่าเขานั่งขำขันกันตลกปกฮากันเพราะอะไรเพราะเขารู้สึกว่าเออเขาเลวเขาชั่วอย่างที่อาจารย์ด่าจริงๆเขาก็เลยอยากจะเปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองใหม่ให้ดีขึ้นกว่าเดิมตัวท่านเองก็ยังไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ตัวที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่กำลังฟังธรรมอยู่ต่างคนมันต่างไม่บริบูรณ์ด้วยกันทั้งสิ้นวิธีการอะไรช่วยกันขวนขวายในการบอกสอนธรรมะให้คนเนี่ยปฏิบัติตามหลักคำสอนแล้วแก้ไขสันดานคือการกระทำของตัวเองชีวิตมันจะได้เจริญขึ้น
เออเนี่ยพอเขาพูดเรื่องแบบลูกศิษย์ลูกหา
อืม
อ่า
ได้ฟังที่อาจารย์ว่าก็นั่งขำนั่งขันหันไปดูคุณเหมือนฝันนั่งขำนั่งขันเลย
อืม อืมก็คืออาจารย์ก็จะพูดว่าเนี่ยอย่างที่น้องบิวบอกเดี๋ยวเอากระโถนตีปากเลย
แล้วก็ถมตีแกชอบพูดอย่างนี้
เออ
ท่านก็บอกว่าให้ดูที่เนื้อหาหลักใหญ่ใจความที่พูด
คือ
ค่ะ
อย่าไปสนใจตัวบุคคลที่พูดถูกไหมเขาจะพูดประมาณนี้
ค่ะ คือดิฉันเคยดูคลิปหนึ่งคืออาจารย์จะบอกอย่างนี้ว่าคืออาจารย์จะถูกมองว่าเออพูดจาแรงใช้คำพูดแรงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คืออาจารย์เนี่ยบอกอย่างนี้ว่าอ่ะสมมติว่าแม่บอกลูกไปอาบน้ำสิลูก
กูมึง อ่า
อ่า
ไม่อาบ
ไปฟัง
ไปอาบน้ำสิ จะอาบไม่อาบอาบอย่างเงี้ยแล้วก็อาบทันทีคือท่านพยายามรู้สึกว่าบางทีถ้าพูดดีๆอาจจะไม่ได้นำไปสู่การแก้ไขหรือทำจริงแต่บางทีถ้าเรา
อ่าพูดดีๆไม่เข้าถึง
ใช้คำแรงๆอ่ะหรือว่าให้ฉุกคิดอ่ะมันอาจจะมีผลสำฤทธิ์จริงๆเพราะฉะนั้นอยากให้มองที่ตัวเนื้อหาแบบนี้มากกว่าอะไร
เอ
อ่า
เงี้ยเรื่องของคำสอนนี่คือท่านยกตัวอย่างเรื่องของการอาบน้ำมาจริงๆอ่ะท่านก็จะพูดเรื่องของแบบเออคำอ่า
อ จริง ธรรมะ เออนะคะซึ่งหลายๆคนก็บอกพอหลายๆคลิปที่ฟังเออมันก็ตื่นธรรมจริงๆอ่ะ
อันไหนไหน ไปหาพระพยอมแล้วท่านว่ายังไงอ่ะเรื่องนี้
ท่านบอกว่าก็ต่างคนต่างคิดน่ะผู้ที่ตำหนิติเตียนอาจจะมองคนละมุมหรืออาจจะเป็นผู้ที่ทำไม่ได้เหมือนเขาในหลายๆเรื่องจริงๆแล้วการเผยแพร่ศาสนาเนี่ยเนาะการเผยแผ่ศาสนาเนี่ยก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นพระเท่านั้น
อ่า
พระพุทธเจ้าเคยยกย่องผู้ที่สอนธรรมะเก่งๆไม่ว่าจะเป็นฆราวาสหญิงก็ได้ชายก็ได้ขอแค่ให้สอนดีสอนเก่งก็ได้หมด
ก็คือให้ช่วยกันทำความดีละเว้นความชั่วอะไรได้
อืม
ค่ะ
หมดนะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ